คำตอบเป็น how long เพราะว่ามันบอกว่า for ไง ใครเข้าใจพี่นะคะดังนั้นก็เลยต้องตอบ how long ค่ะ พี่เชื่อว่าหลายคนน่ะทำได้โดยที่ไม่วิเคราะห์แบบพี่ แต่ถ้าวิเคราะห์แบบพี่อ่ะมันมั่นใจมากขึ้นไหมหนูเข้าใจพี่ป่ะ ใครเป็นบ้าง ภาษาอังกฤษหรอทำยังไงวะแก ไม่รู้สิใช้ sense พี่ว่าใช้ sense น่ะไม่ผิดนะลูก แต่ถ้าตอบได้แบบเนี้ยมันมั่นใจกว่า sense ไหมคะ มันรู้เลยว่าถูกแน่ๆค่ะ get ปะคนที่ใช้ sense ไม่ผิดนะคะ มันมีอยู่จริงลูก แต่ว่าคนที่ใช้ sense แปลว่ายังไม่ได้ลงลึกถึงถึงความถูกต้องไง ถ้าหนูได้ความถูกต้องแบบเนี้ยหนูจะรู้เลยว่าเอ่อ sense เนี่ยมันช่วยแต่ความถูกต้องช่วย double check ยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ เข้าใจไหมคะนะคะลองใช้วิธีนี้ดูแล้วจะดีขึ้นนะคะ ไปต่อนะคะไปต่อนะคะก็บอกว่า เอ้ยเนี่ยสองสามวันแล้วค่ะ คุณหมอ couple of days นะคะ couple คือสองสามถูกป่ะ uh, I have a bad headache and I feel very tired นะคะ ก็คือแบบปวดหัวมากแล้วก็ทำไม tired ใครบอกได้ tired เหนื่อยมากเลย too นะคะ คุณหมอบอก it sounds like you got the flu นะคะ คุณน่าจะเป็น เออถ้ามี fever ไหมมีไม่มี fever เนาะนะคะดังนั้นเป็นหวัดนะคะเป็นหวัดนะคะเป็นหวัด take one paracetamol every four hours นะคะก็กินยาซะนะพารานะคะทุกๆ สี่ ชั่วโมงนะคะ drink lots of fluids นะคะ and เงยหน้าค่ะ มาอีกแล้วคำใบ้หนูเห็นไหมคะ ตั้งแต่ตรงเนี้ยพี่ขอไฮไลท์แทนนะ ตั้งแต่ตรงเนี้ยมันเป็นคำวินิจฉัยของหมอ แล้วก็เป็นแบบคำแนะนำของหมอละ ที่พี่ไฮไลท์สีเหลืองอะ่ะหนูเห็นว่า อันเนี้ยเป็นคำแนะนำหมอ